ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก พฤษภาคม ก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาเป็นแนวทางด้วย เราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักเอ้ยเจ้านี้ครับ ชายชุมแพ ฝากมา หนึ่งสองหนึ่งสองเป็นแนวทางเลขโชนสองตัว อดีตที่แล้วก็โชนศูนย์หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็โชนที่หนึ่งสองหนึ่งสอง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลต่อมาครับใบนี้ ชายชุมแพฝากมาแนวทาง ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง อดีตที่แล้วก็หลุดนะ อดีตที่แล้วก็หลุดฝากมาสี่ห้าหลุด ก็เป็นแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้นอหนูครับเจ้านอหนูนี้ก็ฝากมา ชุดเต็มสามตัวห้าห้าห้า ห้าห้าสองห้าหกห้าห้าหกสอง หกห้าห้าหกห้าสองหกหกห้าหกหกสอง แปดห้าห้าแปดห้าสอง แปด หกห้าแปดหกสอง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของชายชุมแพ ฝากมา แนวทางสองตัว สี่ห้า สี่ห้า ฝากมาสองตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วก็ฝากมา หนึ่งสองก็ผ่านหนึ่ง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของ Wut เจ้าของแนวทางก็ฝากมา เก้าเจ็ด เก้าแปด สามเจ็ด สามแปด เก้าเจ็ด เก้าแปด สามเจ็ด สามแปด การเก้า หก การเก้าหก ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง ของชายชุมแพอีกหนึ่งแนวทาง เจ้าของแนวทางก็ฝากมา หนึ่งฝากมาหนึ่ง อดีตที่แล้วก็ฝากมาเก้าก็ถือว่าผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา หนึ่งต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง สองตัวบนตรง รวมตัวศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดกลับตัวหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดกลับตัว สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดกลับตัว ไปต่อการเจ้านี้ครับนะ มานี่ก็เป็นแนวทาง สิบหน่วย ก็ฝากมาแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง เป็นแนวทางเด่นบนอดีตที่แล้วก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่งสองก็ผ่าน ผ่านหนึ่ง ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางของปู่ ฝากมา แนวทางหน่วยล่างตัวเดียวเจ้าของแนวทางก็ฝากมา สาม ฝากมาสามตัวเดียว ต่อมาครับใบนี้ โคนชายโคนชายฝากมา จับคู่เด่นสองตัวบนตรองสองเก้า สองเจ็ด สองแปด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด สองเก้า สองเจ็ด สองแปด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด เจ้าของแนวทางก็ฝากมา หกชุด ต่อมาครับใบนี้ครับ เป็นแนวทางของบริต ก็ฝากมาในทางดับบนเจ็ด ชุดสามตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งสองหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งศูนย์เน้นล่างเก้า แนวทางเก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่เก้าหก ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยเจ้าของข้อมูลก็ฝากมาศูนย์ สี่แปดหนึ่งห้าเก้า ศูนย์สี่แปดหนึ่งห้าเก้าก็ฝากมาหกตัว เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ ต่อมาเลยใบนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งใบของ ชายชุมแพก็ฝากมา หนึ่งห้าหนึ่งหก ศูนย์ห้าศูนย์หก คู่เด่นก็หนึ่งห้าหนึ่งหกคู่รองก็ศูนย์ห้าศูนย์หก การหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ของใบพีสามตัว ฝากมาแนวทาง บน สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้า ฝากมาสามตัวอดีตที่แล้วก็ศูนย์เก้าสาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา สี่ห้าเก้า มาต่อกันใบนี้เลยผมชื่อดาม ผมชื่อดามฝากมาหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ฝากมาหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ฝากมาชุดเดียวกลับตัว ก็ขอบคุณมาก ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางของผมชื่อดาม ชุดเน้นนะหนึ่งห้าหนึ่งสี่ เน้นศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสี่ ก็เป็นแนวทางของผมชื่อดาม ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ ต่อมาเลยใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของคนโคราช ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วแนวทางสิบหน่วยบน สรุปแล้วผ่านสรุปแล้วผ่าน ศูนย์หนึ่งเก้าพันหนึ่งเก้าครบสองตัว ในตอนใหม่นี้ครับเราไปชมกัน ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมาศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมาสามตัวเป็นแนวทางสิบหน่วยบน ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ สิบสาม พฤษภาคมแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม